ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณกุฏิรับรองพระสงฆ์ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าใบไม้รกมากหนามาก ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีฟืนไฟไหม้เข้ามาก็เลยมาเก็บกวาดทำความสะอาดกัน ครับก็เป่ามาได้ เป่ามาได้สักพักแล้วละ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้ก็จะขอถ่ายตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ ใบไม้ ไม่ได้ทำหลายวันก็หนักหนามากเลยครับ เป่าก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่าใบไม้ร่วงเยอะทับถมกันมาก การหลังจากเก็บกวาดเป่าใบไม้แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับ ดีกว่าปล่อยให้รก สะอาดสะอ้านน่าเข้ามาดูเข้ามาชมครับเข้ามา เจริญภาวนาไหว้พระกันนะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยฮะตรงที่ทำความสะอาดแล้ว ใบไม้ก็จะ ไม่มีละหรือว่ามีน้อยนะ ทำให้เดินสะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสัตว์ร้ายแมลงต่างๆ เข้ามาอยู่ใต้ใบไม้ ครับก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนทุกๆท่านเนาะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมสมทบปัจจัยมาในการจัดซื้อเครื่อง เป่าใบไม้ และน้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมทั้ง ช่วยกันดูแล ทนุบำรุงพุทธศาสนา พุทธสถานวัดโป่งชัย และ ร่วมด้วยช่วยกัน ส่งอาหารมาให้กับน้องๆเหมียว พร้อมทั้งหยูกยา เครื่องนุ่งห่มขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้ทำความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ แมวเหมียวนอนสบายเลย <laughs> นอนสบายเลย ไม่ช่วยหลวงปู่เลย นอนหลับสบายเนาะ โอ้โห หลับกันสบายเลย หลับกันเต็มเลย อยู่ตรงนี้กันเนาะ โอ้ หลายเหมียวนะนี่ อยู่ตรงนี้หลายเหมียวเลยครับ สบายดีเนาะ ไม่เป็นไรครับ หลวงปู่ทำความสะอาดวัดเนาะ เหมียวนั่งดีละ ไม่กวนหลวงปู่ สบายใจดี หลวงปู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเหมียวเนาะ ทางนี้อีกหลายเหมียวเลยครับ ทางนี้อีกหลายเหมียวเลย นอนตรงนี้ นอนตรงนี้กัน โอ้โห เยอะแยะ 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 น้องเหมียว น้องเหมียว สบาย สบายดี สบายดีครับเหมียวเนาะ ครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่าน สาธุ